ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นางทิพยวิมล ดวงเวียงคำ และนางปวีณา ภูชนิด ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมี นายสกุล แก้วพิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เป็นประธานในพิธี ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรม คือ คุณครูผู้ช่วยที่ยังไม่เคยผ่านการอบรม และครูผู้ที่จะส่งโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในปีการศึกษา 2567 และในหัวข้อที่ใช้ในการอบรมคือ การจัดทำโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โดยนางสาวพรพิรุณ ตั้งชัยภูมิ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ LT และวิทยากรประจำกลุ่ม การทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมลิฟต์เทียน กิจกรรมถุงมหัศจรรย์ กิจกรรมสีเต้นระบำ กิจกรรมหวานเย็นไม่ง้อตู้เย็น กิจกรรมภูเขาไฟลาวา และกิจกรรมสนุกกับฟองสบู่